ก็จะมาแจ้งข่าวดีนะคะ เรื่องน้องยอดเพชรนะคะ แม่ๆเราก็ทำการโอน ย้ายเรียบร้อยนะคะ แม่เสร็จสมบูรณ์แบบทุกขั้นตอนแล้วนะคะ แม่ๆ ต้องกราบขอบพระคุณคุณพ่อคุณแม่ทุกท่านด้วยนะคะ แวะเข้ามาพูดคุยกันได้ค่ะแม่แม่จ๋าสวัสดีทุกๆท่านจ้า
เนาะ หูตรงกลางหูตรงกลาง
วันนี้ก็จะมากราบขอบพระคุณนะคะ คุณพ่อคุณแม่ทุกๆท่านนะคะ วันนี้เรื่องน้องยอดเพชรก็เสร็จสมบูรณ์นะคะ ทุกๆขั้นตอนแล้วนะคะ ก็โอนอะไรเรียบร้อยแล้วนะคะแม่ๆวันนี้ก็จะมากราบขอบพระคุณคุณพ่อคุณแม่ทุกท่านนะคะ ที่เมตตาให้ชีวิตใหม่กับน้องยอดเพชรนะคะแม่ๆจ๋าขอบพระคุณคุณพ่อนอกเหตุนะคะ คุณแม่มุกดา คุณแม่ปิยรัตน์นะคะ คุณแม่หนูนานะคะ แล้วก็แม่ๆทุก ๆ ท่านนะคะ ที่ไม่ได้เอ่ยนามนะคะแม่ๆจ๋ากราบขอบพระคุณมากๆเลยนะคะ ที่เมตตาให้ชีวิตใหม่กับน้องยอดเพชรนะคะคุณแม่จ๋าขอให้ทุกท่านและครอบครัวจงมีแต่ความสุขความเจริญนะคะ คิดหวังสิ่งใดก็ขอให้สมความมุ่งมั่นปรารถนาทุกๆประการนะคะ ขอให้ธุรกิจการงานเจริญรุ่งเรืองนะคะแม่แม่จ๋าร่ำรวยเงินทองยิ่งยิ่งขึ้นไปนะคะกราบขอบพระคุณมากๆเลยนะคะ
ขอบคุณครับผม
คุณแม่จ๋าขอบคุณแล้วขอบคุณอีกนะคะ
ขอบคุณครับผมครับ
แม่ก็ดีใจมากๆเลยนะคะ ขอบคุณค่ะ
ไปก่อนครับเร็ว
ขอบคุณครับก็เร็ว
เออ
ขอบคุณครับเออ
มันดูเรื่องหมดเลยว่ะ
ขอบคุณครับผม
ไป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  โอ้ คือไม่ได้สั่งคือว่าเขาทำดูเรื่องจ้ะ
ปกติเวลาสั่งจะไม่ใช่แบบนี้นะพ่อ
ขอบคุณครับ เอาเร็ว
มันดูเรื่องหมด แน่นอนเลยว่ะ
เพชรฉลาด ขอบคุณแม่แม่ทุกๆท่านเลยนะคะ คุณแม่จ๋า ไหว้สวยเลยยอดเพชรใช่ค่ะแม่
แปลกเลย
<laughs> ยอดเพชรก็ไหว้สวยเขาก็ดีใจเนาะคุณแม่ ต่อไปนี้ก็อู้ดูท่ายืนแม่ ดูท่ายืนสบายใจมากนะ <laughs> ดูจากท่ายืนได้เลยแม่ ต่อไปนี้ก็จะเลี้ยงไปพร้อมๆกับแม่ๆทุกๆท่านเนาะนะคะ คุณแม่จ๋า ขอบคุณคุณพ่อคุณแม่ทุกท่านนะคะ ขอบคุณแล้วขอบคุณอีกนะคะคุณแม่ขอบคุณได้ทุกวันนะคะแม่ ขอบพระคุณมากๆเลยนะคะ